สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ที่อุทยานนะครับ วันทำงานของหลายๆคน วันนี้ลมดีนะครับผม ลมเย็นสบาย อยู่ใต้ต้นสาระ กำลังออกดอกนะครับ นี่ก็เป็นลำน้ำแม่ลา วันนี้ก็ เอาเรือมา เก็บผักตบชวานะครับ ยังไม่เสร็จ รอรอบบ่าย ดอกเขาสวยนะครับผม นี่ครับ ดอกสาระ นี่ร่วงเขาจะเป็นรู แดดเริ่มออกแล้วนะครับผม ท้องฟ้าครึ้มๆ น้ำช่วงนี้ก็เยอะ หน้าฝน ช่วงนี้ฝนตกก็หญ้า เขียวสวยงาม วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ลมดีพี่น้อง สะพาน นี่ครับผมเรือ รอบบ่ายลุยต่อ รอบบ่ายก็ว่าจะไป เอาไม้ไปปักนะครับ ทำที่กั้นผักตบ หรือผักปอดนะครับ เหลืออยู่หน่อยนึงนะครับผมตรงนู้น ลานสนามหญ้า ฝนตกมาเขียว แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ที่มารับชม สวัสดีครับ